สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูการสอบใบขับขี่รถแทรกเตอร์ที่ประเทศอิสราเอลครับ เมื่อเราสอบภาคทฤษฎีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่2ก็มาสอบภาคปฏิบัติครับ รถแทรกเตอร์ก็จะต่ออังกาล่าครับหรือพ่วงท้ายนะครับ ก็ออกจากช่องจอดนะครับ ออกจากช่องจอดเรียบร้อย พอเราเห็นป้ายเลี้ยวแล้วก็ โบกมือครับทำสัญญาณเลี้ยวนะครับ แล้วก็มองหลังครับ เห็นป้ายก็ โบกมือครับทำสัญญาณเลี้ยวครับ นี่จะบอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ ภาคปฏิบัติครับ แล้วก็ขึ้นไปจอดบนเนินนะครับ จอดสักครู่หนึ่ง ก็ไปต่อนะครับ ห้ามให้รถไถลนะครับ แล้วก็ห้ามให้เครื่องยนต์ดับด้วยนะครับ ถ้าเครื่องยนต์ดับนี่คือถือว่าไม่ผ่านครับ แล้วก็ลงเนินครับ ลงเนินแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ถอยหลังนิดหน่อยครับ ประมาณสัก1 เมตรครับ ต้องระวังครับ ห้ามให้รถดับนะครับ ถ้ารถดับถือว่าไม่ผ่านครับ แล้วก็เห็นป้ายเลี้ยวก็โบกมือนะครับทำสัญญาณเลี้ยวครับ แล้วก็เข้ามาที่ช่องถังน้ำมันนี้นะครับ เป็นช่องเป็นช่องครับ จะให้ชนถังนะครับ ถ้าชนถังล้มก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ ฝนตกครับ หนาวด้วยครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่อิสราเอลก็ประมาณสัก 13-14 องศาครับ นี่เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่ายังหนาวอยู่เลยครับ นี่ครับ คนรอสอบนะครับ วันนี้ก็มาสอบ 11 คนนะครับ แรงงานไทยครับ จำเป็นต้องมีใบขับขี่รถแทรกเตอร์นะครับ เพื่อเราออกถนนใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการถอยเข้าซองนะครับ จะยากหน่อยครับ แต่ว่าถอยเข้าซองนี้มีโอกาส 3 ครั้งนะครับ ถ้าไม่ชนถังกับเครื่องดับนะครับ ถ้าชนถังล้มแล้วก็เครื่องดับนี่ก็ถือว่าจบเลยนะครับ แต่ถ้าถอยไปแล้วมันไม่ตรง ก็สามารถมาตั้งหลักได้ครับ 3 ครั้งครับ โอ้ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยดีครับ แล้วก็ถอดอังกาล่าครับ หรือพ่วงท้ายออกนะครับ แล้วก็ถอยรถไปตักกระบะนะครับ ก็คงไม่ยากเกินความสามารถนะครับเนาะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ห้ามเหยียบคลัตช์นะครับ มันจะมีคันเร่งมือครับ ดึงคันเร่งมือลงมา แล้วก็ปล่อยคลัตช์เลยครับ ห้ามเหยียบคลัตช์ ถ้าเหยียบคลัตช์ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มาดริฟครับ ดริฟเป็นเลข 8 นะครับ อย่าให้ชนถังนะครับ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยดีครับ แล้วก็ถอยหลังครับ ถอยหลังแล้วก็วางกระบะไว้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ขั้นตอนการสอบใบขับขี่ภาคปฏิบัตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ สำหรับคนที่กำลังจะไปสอบใบขับขี่ครับ รถแทรกเตอร์ครับ ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ